เรียบร้อยกูบิน
ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยหางขาด เออมันจะโดนให้ได้เลยใช่ปะ เออ เราจะไม่เก็บหางก่อนเหรอ
มันไม่ได้อะไรไง
หรือว่าเก็บไป
โอ้ยเรียบร้อย
น่าจะใกล้ความจริงมากขึ้นอีกนิดนึง
นี่คือความจริง เออ
เฮ้ยเฮ้ยฮะ
เอาเว้ยอันนี้เป็นเกมแรกเลยที่เราอะไรนะเหมาเฟส
ฮะ ฮะ
ของเพลงเรียนที่สาม
อ๋อ เอาย่างมาย่าง
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
กับ
คือ
เปิดกันก่อนเลยก็ได้ กูยิงจากข้างบนได้เปล่าวะกูเป็นจอมบงการอยู่ข้างบนได้ไหม ลองดูซิ
ได้ได้นะระยะมันถ้ามันถึงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมอนมันจะหนีไปตรงนู้น
เออแต่มันจะโดด เพราะไม่ อ่ะกูโดนจับเหรอโอ้ my god จ้าเด้ It's the wonderful time
อย่านะ อย่าทำได้ฉันนะ
ไม่มี
<laughs>
ไอ้
เมื่อกี้ลืมใส่เมื่อกี้ลืมใส่
น้องๆมานี่เร็วเรียนจบมีงานทำยัง
เอ้ย ล้มแล้วเนี่ยล้มเลยเหี้ย
เนี่ยเรียนจบมีงานทำยังเป็นยังไงล่ะ
ช็อก เฮียช็อกเลย
ไม่มีงานทำนะสิช็อกขนาดเนี้ย
เอ้ย
เดี๋ยวจะพาราไลนะ
อ่ะเอาลงหม้อก่อนไหม
เอาก็ได้ก็ได้
มันมีหลุมเนี่ยมันมีหลุมเนี่ย
ได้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  อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยไม่มึงไม่อย่าเดินไปทางนั้นดิวะไอ้เหี้ยอย่าเดินไปทางนั้นดิโอ้ยไอ้เหี้ย
บึ้ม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  บึ้ม บึ้ม โอเคไม่มีใครล่วง
โอเคโอเค เกือบแล้วไอ้เหี้ยแม่งเดินไปทางนั้นเฉยเลยไอ้เหี้ย
เออ ตรงนี้มันโล่งๆจังแฮะ
จะเคาน์เตอร์ไปทำไมถ้ามันจะโดน
เอ๊ะไม่ไม่คิดเห็นแฟลชบักฮะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละที่เรายืนอยู่ด้วยกันสองคน เดี๋ยวมันก็มาละเดี๋ยวมันก็มาละ
โอเค อ่ะ
ไอเฮียแมงล้ม
นี่นี่ปะ
ไอเฮียแมงล้ม
ล้มก่อน
อะไรอะไร ไป
ตัว ตัวนี้ไม่ค่อยติดกับใครเลยเนาะ
ใส่รู้
เออ รู้ทันหมดแล้ว
รู้ทันคนเหลี่ยม
เออ เออ
ขยับมาอีกหน่อยช้าหน่อยโอเคช้าช้า
อะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เออ ฮึบ
เฮ้ยยิงดิวะ
<laughs> ขัดลำกล้องเหรอ
เออปืนขัดลำกล้องเฉยเลยอีสัตว์งง
ยาเล็กมันกินไม่ทันหรอกไอเนี่ย
ใช่
ในเกมเต็มน่าจะจัดกระเป๋านกได้เนาะ ควรจะจัดได้นะ
อย่ายิง sticky นะกำลังกลับ
ยิง normal ammo ไป
โอเคโอเค มัน sleep เหรอ
จะรีบเหรอไม่ก็
ไหน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันแค่
ไม่นี่ ก็
ไม่
มันมันมึนเลยมันเหนื่อยเฉย
ไม่นี่มันเป็นอะไร อ๋อ
กูรอ sleep มันอยู่ขยับมาโดนกับดักกูหน่อยเถอะ
เดียลง
ไหว้ละ
เออเออ
อ่ะพิดคอแล้ว
โอเค sleep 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 ถัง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 
อ๋อถัง
หนึ่ง
เออเออ
สอง จะปลุกแล้วเร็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 ว
อะไรมันช็อตช็อตวะเมื่อกี้
ไวเวิร์นแอมโม วาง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 
Let's go
อีกเอาให้ใครมาวะ
อัดแมน
มันมีอีกถังหนึ่งที่ยังไม่บึ้มอ่ะเออ
อะไรอะไรอะไร ดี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 
โอเค
ได้
อืม
ไม่ล้มแฮะอ่ากับดัก
คุณจะ
<laughs>
กับดัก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 ใครก็ได้ใครก็ได้เลยใคร
แยกคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เอามามาวางให้หมดอ่ะ
ก็ได้
เนี่ยวางแล้ววางแล้วหลังหลังหลัง
ถึงจะวางถึงว่าจะวาง
เอาแล้วติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ถึงว่าจะวางใต้ตีน
เอา
จบแล้วมันจบ
เออ
เย
แล้ว
เย้
้
มาจบ
เย้ มันจบแล้วครับนาย
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วได้
โอ้สองทีเองกระจอกว่ะได้แค่นี้เหรอน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องอย่าพูดอย่างนั้นดิน้องอันนี้อันนี้แถบใครน้อง
<laughs>
สองรันก็พอแล้วอย่าอย่าให้มันมากกว่านี้เลย วันนี้ไม่สบายกัน
จด จดค่าเรียบร้อย
จดจด
มีคนหนึ่งจะไปทำงานด้วย เพราะงั้นให้มันจบที่รุ่นเราแค่นี้แหละ
ก็ได้จบแล้ว
สรุปคือเราต้อง
เอ้สามสิบห้าไม่เร็ว
ก็ได้
คือเราจะต้องฆ่าไหม
ไม่เร็วไม่เร็วเลยไม่เร็วเลย ถ้าเราฆ่า
จับได้
อืมจริง
มันอ่ะก็ทำได้เพราะว่าเดี๋ยวเราสู้กับมันตรงนี้เสร็จอ่ะนิดนึงอ่ะมันจะไปนอนแล้วห้องนอนอ่ะมีกับดักอันนึงเพราะงั้น เวลาเนี้ยเราเราเหลือพอข้ามได้อยู่แล้วแต่แค่แบบเอออ่ะจบให้มันให้มันจบสักรอบนึงเถอะให้มันจบสักรอบหนึ่งนะ
อ่าฮะเราจะลองฆ่าให้จบใช่ไหมหรือว่ายังไงนะ